เริ่มต้นที่คู่แรก Evil Genius ปะทะ Sonic กับการเล่นคู่กันของควินและ เอ็ม เอส เอส ในจังหวะแรกควินเปิด stun ไปก่อนแต่อาเบดไม่สนใจเพราะ damage มันน้อยเกินไปแม่แม่แม่คุณพี่คิดจะเล่นกับหนูอย่างนั้นเหรอเดี๋ยวจะสอยให้ร่วงเลยนะ แต่ระหว่างที่เขากำลังไล่ตบอย่างเมามันนั่นเอง ตัวเขาก็ต้องรีบถอยเมื่อทางด้านของ เอ็ม เอส เอส warp ลงมาช่วย และด้วยความสามารถของตัวละครเมอร์ซี่ที่ เอ็ม เอส เอส ใช้ skill ที่ สอง คือ Rebound คือการวิ่งเข้าหาเพื่อนด้วยความรวดเร็วและใช้เป็นแท่นในการกระโดดเข้าหาคู่ต่อสู้ เพื่อที่จะทำให้พวกมันติด slow เอาแล้วเพื่อนฉันมาช่วยนายเร็ว วิ่งเข้าไปด้วยความรวดเร็วแล้ว เจ็บใจนะเกือบจะได้ kill อยู่แล้วเชียว แต่ไอ้พวกหน้าโง่เอ้ยฉันต้องเสียใจด้วยนะ เพราะแค่ skill slow น่ะมันทำอะไรฉันไม่ได้หรอกตอนนี้ฉันอยู่ใกล้ป้อมมากพอแล้ว ขอก้าวอีกแค่สองก้าวฉันก็รอดจากมือมือของพวกแกไปได้เร็ววิ่งเข้าไปด้วยความรวดเร็วแล้วป๊าบเข้าให้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิไหนบอกว่าติด slow ไงคนพากย์ทำไมอยู่ดีฉันติด stun วะเนี่ย <laughs> ไงนี่มันไม่รู้เรื่องอะไรเลยสินะเขาเนี่ยปรับ patch ใหม่แล้วเว้ยเดี๋ยวนี้เขาไม่ติด slow แล้วเขาติด stun แทน ชิบหายละคนพากย์เล่นกูแล้ว อย่างไรก็ตามอาเบดก็ยังไม่ตายเขาพยายามวิ่งหนีสุดใจแต่ทว่า มึงจะไปไหน เอ็ม เอส เอส โยนอาเบดกลับมาที่กลางสระน้ำแล้วตาม stun ด้วยควินส์และความลับนี้ก็คือ skill Dispose การทุ่มคู่ต่อสู้ไปไว้ข้างหลัง และติด stun ไปอีกหนึ่งวินาที ซึ่งมันก็เป็นระยะเวลาที่มากพอให้ควินส์สามารถ stun ต่อไปได้อีก มึงจะไปไหนนี่ล้มเรียบร้อยแตกไปหนึ่ง และ combo นี้ทั้งควินส์และ เอ็ม เอส ก็รู้ดีว่ามันเป็นการอุดช่องว่างของกันและกันทำให้พวกเขาสามารถใช้มันได้เรื่อยๆจนสามารถจัดการคู่ต่อสู้ได้หลายต่อหลายครั้ง
Few more seconds, and that's a second kill now onto
ไปไหนไปไหนไปไหน นี่ไม่ต้องหนีเดี๋ยวหนู
Yeah, he's gonna break the smoke. They're gonna go onto him.
พาจับทุ่มแล้ว
A leap charge away
ก็แตกไปอีกหนึ่งสิ
Perfectly kept.
แต่สุดท้ายแล้วมันก็ช่างน่าเสียดายเพราะถึงแม้ว่า combo ของพวกเขาจะใช้ได้ผลมากเพียงใด แต่ดูเหมือนว่าเพื่อนร่วมทีมอย่างเลสลาจะไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่blink เข้าไปแล้วก็
Hello, motherfucker.
ว้าวสิครับ stun ไม่โดนอะไรเลยทำให้เปิดช่องว่างให้ทีม Evil Genius สามารถสวนกลับได้อย่างง่ายดายและกลายเป็นว่าตายเกือบทั้งทีม อืมเป็นไงได้ฆ่ากูดีนักจับทุ่มด้วยโพเดียมเอาเพื่อนยิงมันยิงมันนี่นี่นี่ตัวด้านล่างนี่ตัวด้านล่างนี่สอยมันสอยมัน จิ้มไปหนึ่งติด slow จิ้มไปสองจิ้มไปสามแล้วเรียบร้อยสิจ้าแบบนี้ baby จนสุดท้ายในซีรีส์นี้ทางด้านของ Evil Genius สามารถเอาชนะโซนิกไปได้ สองต่อ ศูนย์ เกม มาต่อใน play ที่ สอง ของคู่ระหว่าง พี เอส จี แอล จี ดี ปะทะกับ Evil Genius กับการไล่ล่าของ อาร์ ที ซี ชายผู้มี sense ในการฆ่าแม้คู่ต่อสู้นั้นจะหลบอยู่ในป่า ซึ่งจังหวะนี้ในขณะที่ Nothing to Say กำลัง warp กลับ เขาก็ใช้ท่าไม้ตาย Requiem สกัดเอาไว้ และเปิดทางให้เพื่อนนั้นสามารถเข้าไปรุมสกรรม Nothing to Say ได้อย่างชิวๆและสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าจังหวะนี้อาร์ ที ซี มันเทพยังไง เดี๋ยวผมจะฉายภาพอีกแบบหนึ่งให้ดูแล้วกันนะครับ ภาพเมื่อกี้ที่เราได้เห็นนั้นเป็นมุมมองของคนดู ซึ่งจะเห็นผู้เล่นทั้งสองฝั่ง แต่ถ้าหากว่าเป็นฝั่งของ Evil Genius แล้วแล้วก็ อาร์ ที ซี จะเห็นเพียงแค่หมอกสีดำๆเท่านั้นไม่เห็นว่าคู่ต่อสู้อยู่ตรงไหน แต่ว่าตัวเขาก็ใช้สัญชาตญาณในการใช้ Requiem เพื่อสกัดคู่ต่อสู้เอาไว้ เชี่ยมารู้ได้ไงว่าว่ากูอยู่ตรงนี้ กูก็ไม่รู้เหมือนกันกูใช้ skill มั่วไปงั้นแหละ มาดูกันต่ออีกหนึ่ง play ของทีม พี เอส จี แอล จี ดี carry ระดับโลกอย่างอาเมะกำลังไล่ล่า แต่ทว่าผู้เล่นหน้าใหม่อย่างวิทอรี่ก็ใช้ความสามารถของ Brewmaster ในการแยกร่างออกมา ซึ่งนอกจากจะได้จำนวนที่เพิ่มมากขึ้นแล้ว เลือดของเขาก็จะกลับมาเต็มหลอดทุกตัวอีกด้วย โอ้ยโอ้ยคิดจะเก็บฉันอย่างนั้นเหรอ มันไม่ง่ายแบบนั้นหรอกนะอาเมะชิเวเนยแค่สองบาทก็จบได้แล้วแท้ๆแต่เท่านั้นยังไม่พอ เพราะระหว่างที่อาเมะกำลังเสียดายอยู่ ก็มีเรือลำใหญ่พุ่งหาเขา ซึ่งมันก็คือความสามารถของโฟนาล็อกที่เรียกเรือแห่งวิญญาณเข้ามา stun ใส่คู่ต่อสู้เป็นวงกว้างได้
ฮัลโหลตาเองนี่โฟนาล็อกนะไม่ใช่อาจารย์แดง นี่มันเป็นแผนในการมาล่อแกต่างหากเราอาเมะเพราะเรารู้ดีว่าแกเนี่ยอยากจะล่ามากแค่ไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยเอาบรูมาสเตอร์หนึ่งในตัวละครที่ตายยากที่สุดมาล่อแกยังไงล่ะ เพราะฉะนั้นก็ตายไปด้วยความโง่ของแกเลยกันแล้วกัน
อืม ตายด้วยความโง่อย่างนั้นเหรอโฟนาล็อกเปิด ulti ไปแล้วครับ แต่ว่ามันไม่ได้ผล พวกแกลืมไปแล้วหรือยังไงว่าฉันน่ะมี บี เค บี อยู่เรือผีของแกน่ะมันใช้ไม่ได้ผลกับฉันหรอก ใช่แล้วหรอกครับท่านผู้ชมอาเมะมี บี เค บี ไอเทมที่สามารถทำให้ป้องกันพลังเวทได้ทุกอย่างทำให้เขาไม่โดน damage และไม่ติด stun แต่อย่างใด ซึ่งคนที่ซวยคนแรกก็คือเทโอริคอร์กัปตันของทีมโฮโคริ
กูสาดไม่ไปปากดีกับเขาด้วยแล้วแท้ๆ
สถานการณ์พลิกอาเมะสามารถไล่ฆ่าได้อย่างบ้าคลั่ง แต่เดี๋ยวก่อนแผนของทีมโฮโคริมันยังไม่จบเพียงเท่านี้ และช่วงเวลาที่พวกเขารอ มันก็มาถึง
อาเมโดน stun ครับท่านผู้ชมครับ แล้วชาโดฟินก็ลากเข้าไปเลือดหายเลยครับ เลือดของอาเมหายไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เออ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 ฉันรู้อยู่แล้วแหละอาเมว่าแกมี บี เค บี สิ่งที่ฉันต้องการก็คือ รอให้แกเปิดใช้ บี เค บี และให้ฤทธิ์ของมันหมดลงยังไงล่ะ และแกอย่าลืมนะว่า Brewmaster น่ะมันมีสามร่าง ร่างแรกก็คือธาตุลมที่สามารถทำให้คู่ต่อสู้ลอยขึ้นไปบนฟ้าได้ ร่างที่สองคือธาตุไฟที่มีออร่าสร้าง damage ได้อยู่ตลอดเวลา และร่างที่สามคือร่างดินที่สามารถโยนหินอัดหน้าคู่ต่อสู้จนติด stun ได้ และช่วงเวลาที่ บี เค บี แกหมดนั่นแหละไอ้เวนอาเมะเราก็ stun แกด้วยหิน แล้วตามต่อด้วยน้ำพุร้อนเหินเวหาของฉันที่ทำให้แกลอยขึ้นไปบนฟ้า ซึ่งระหว่างที่แกกำลังลอยอยู่นั้นชาโดฟินตัว damage ของเราก็สไลด์หนอนเข้าไปใกล้ๆแกเพื่อที่ใช้ Requiem ถ้าไม้ตายที่ถ้ายิ่งอยู่ใกล้ก็จะยิ่งแรงมากขึ้นนั่นไง เอาละอาเมะเอ๋ยที่เหลือก็คงมีแต่รอให้แกตกลงจากพื้นแล้วก็ไปตายตายซะสินะ <laughs> แล้วก็ดูเหมือนว่าในครั้งนี้แผนของทีมโฮโคริจะสำเร็จไปได้ด้วยดี จนกระทั่ง ไม่ตาย อาเมะยังคงมีชีวิตรอดและเปิดโอกาสให้กับเฟสเบลดได้เข้ามาเปิด Black Hole
อะไรกันมาเนี่ยพร้อมกับไล่ตบคู่ต่อสู้ราวกับเป็นลูกที่แอบขโมยเงินแม่ไปเติมเงิน
เนี่ย
และความลับของร่างอมตะของอาเมะนั่นก็คือ Shadow Glaive ความสามารถของ support อย่างวายที่ช่วยให้เพื่อนนั้นสามารถกลายเป็นอมตะได้ ห้า วินาที ซึ่งในขณะที่อาเมะกำลังโดนรุมสกรัมอยู่นั้นวายก็ได้เข้ามาใช้ Shadow Glaive เข้ามาได้ทันพอดีในวินาทีสุดท้าย เป็นสาเหตุที่ทำให้ พี เอส จี สามารถพลิกสถานการณ์กลับมาชนะ fight ได้ เรามาดูไฮไลท์กันแบบเต็มๆอีกสักครั้งหนึ่งนะครับทางด้านของอาเมดกำลังไล่ล่าอย่างเต็มที่แต่ว่าตัวเขากลับโดน stun แต่อ้าวเปิด บี เค บี ตามไททันได้ครับโอริคอเปิดกระทาเขียวทำให้ตัวเองยังไม่โดนโจมตี แต่ดูเหมือนว่าอาเมะจะหันมาซัดเขาซะแล้วครับ แล้วก็เรียบร้อยครับ ตันของทีมโฮโคริแตกไปหนึ่ง บี เค บี ของอาเมะหมดแล้วครับแล้วเขา stun เราขึ้นไปแต่ว่ายังรอดอยู่ครับทางด้านของวายครับเข้ามา save ได้ด้วย Shadow Glaive แล้วมี Black Hole เข้ามาเสริมมีสถานการณ์พีครับ พี จี แอล จี ดีกลายเป็นไฟไล่ล่าครับแล้วตอนนี้ครับทางด้านของอาเมะไม่มีใครหยุดเขาได้เลยเรื่องของเขาเต็มหลอดแล้วเรียบร้อยครับ Shadow Fiend แตกไปเหลือเพียงแค่ทางด้านของโฟนล็อกครับโฟนล็อกเอาตัวรอดไม่ได้ไหมแล้วก็รอดไปครับและสำหรับคลิปนี้นะครับก็จบลงเพียงเท่านี้หากว่าท่านผู้ชมชอบใจอย่าลืมกดไลค์และแชร์ให้เราด้วยสวัสดีครับ